วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณนะคะ รุ่นองค์พระหลักเมืองเนื้อทองคำลงยานะคะ ราชาวดีสีแดงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะที่ร้านเนี่ยนอกจากรุ่นนี้เนี่ยก็มีรุ่นอ่าน่าจะรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณนะคะ รุ่นเทวสถิตปี สองห้าหกสาม นะคะ เนื้อทองคำเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่รุ่นองค์พระหลักเมืองกันนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกในสมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ด้านหลังพื้นหลังเนี่ยจะเป็นลงยาสีแดงเลยนะคะ ดีเทลของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสวยงามนะคะ ดูตามความคมชัดต่างๆ สีของทองนะคะ ชืบ แล้วตามขอบเหรียญเนี่ยเขาก็จะมีเขียนอย่างเช่นนี่นะคะ ร่มเย็นเป็นสุข ท้าวเวสสุวรรณโน วัดจุฬามณี แล้วตรงนี้ก็เขียนว่าลาภผลพูนทวีนะคะ เป็นคำที่สวยงามมากนะคะ ด้านหน้านะคะ ดีเทลความคมชัดต่างๆนะคะ แล้วก็ลงยา อยู่ในเลี่ยมอาจจะสะท้อนหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าองค์นี้เนี่ยมาพร้อมเลี่ยมทองเลยนะคะ เลี่ยมกรอบทองนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีตรงนี้นะคะ จะเขียนว่าสมโภชหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ จัง เอ่อ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ พศ จะเขียนพศอยู่ตรงนี้นะคะ สอง อ่า สองห้านะคะ สองห้าหกห้านะคะ ก็นี่เลยนะคะ ดีเทลต่างๆนะคะ แล้วก็ ชืบจะมีหมายเลขกำกับอยู่นะคะ นี่มีต่อโค้ดนะคะ ต่อโค้ดคมชัด ชืบ นี่ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเขียนหาอันนี้แป๊บหนึ่ง นี่จะมีเขียนจังหวัดสมุทรสงครามด้วยนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ สวยงามนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบทองนะคะ ซึ่งองค์นี้นะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบทอง แล้วก็องค์นี้เนี่ย น้ำหนักชั่งรวมแล้วนะคะ ก็คือ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า กรัมนะคะ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเก้า กรัม เป็นหนัง เอ่อ เป็นชั่งรวมนะคะ ชั่งรวมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็องค์นี้เนี่ยหมายเลข หกสิบเก้า นะคะ หกสิบเก้า ชึบชึบชึบ กำลังตาม คินมองไม่เห็นสะท้อน นี่ โอเค เจอแล้วนะคะ เมื่อกี้มันสะท้อนแล้วมันมองไม่เห็นนะคะ หมายเลขนะคะ หกสิบเก้า เขาจะตอกไว้ เดี๋ยวให้กลับมาโฟกัสก่อนนะคะ ชึบ นี่นะคะ เขาจะตอกไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ เลข หกสิบเก้า นะคะ ประจำองค์พระนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามนะคะ เป็นเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณรุ่นองค์พระหลักเมืองเนื้อทองคำลงยาสีแดงนะคะ ก็ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ หรือว่าท่านไหนอยากแบ่งปันนะคะ ตลับทองกรอบทองผ้าทองคำพระเครื่องนะคะ คินคินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ ส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้หรือมาที่ร้านเลยก็ได้นะคะ ร้านอยู่ชั้นสาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ เผื่อท่านไหนอยากแวะมาเที่ยวมาแบ่งปันมาพูดคุยกันนะคะ ยินดีให้บริการมากๆเลยวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ